มีพัสดุส่งมาถึงผมครับ โอ้โห เบลอเลย ตอนแรกใครสั่งอะไรมาให้ผมวะเนี่ย ผมก็ไม่ได้สั่งเองก็ตกใจ ครับ ถามไปถามมา เอ้า ลูกสาวสั่งให้ รู้ไหมว่าเขาสั่งอะไร สั่ง สั่งแบบ มันเป็นภาระสำหรับผมมากเลย <laughs> นี่คือเครื่องพ่นสะพายหลังสี่จังหวะ ฐานพ่นลมรูใหญ่ ลิ้นและรางสแตนเลส สปริงรองหลัง โอ้โห เป็น เครื่องพ่นข้าวครับ พอดีผมเคยบ่นว่าผมอยากได้เครื่องพ่นข้าว เวลา อ่า พ่นข้าวที่บ้านช่วงทำนาเนี่ยจะได้ไม่เหนื่อย เดิน หิ้วถัง นะครับ ลูกสาวก็เลยสั่งมาครับผม เหมียว คืออะไรว่าเหมียว นี่ อันนี้เป็นใบรับประกันเขานะครับ นี่เขาบอกว่า ต้อง เอ่อตรวจสอบ สินค้า เอ่อให้ทางร้านเขาดูด้วย นะ เราก็จะทำการตรวจสอบ ตอนแรกผมก็ตกใจนะ ใครสั่งอะไรมาให้วะ ว้าว พี่น้อง อุ้ยมันใหญ่แท้ เดี๋ยวนะ รอแป๊บ นะ สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม มาดูเราจะมาตรวจสอบกันว่า ของที่สั่งมาให้ตรงสเปคไหม ว้าว โอเค อันนี้น่าจะเป็นท่อพ่นนะ ท่อมันไปทางไหนเนี่ย เราก็ไม่เคยใช้เลย ว้าวุ่นเลยทีนี้ อืม คงจะเป็นลักษณะนี้เนาะ น่าจะใช่ โอเค น่าจะประมาณนี้ ตอนนี้เราก็แกว่ง เป็นเครื่องพ่นข้าวครับ เครื่องยนต์สี่จังหวะ ก็ยังไม่มีน้ำมัน นะ ต้อง บรรจุน้ำมัน โอเค ระดับอัตราเร่งก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่คืออะไร ยังไม่เคยใช้ครับ ยังไม่เคยใช้ บอกไว้ก่อนว่ายังไม่เคยใช้เลย ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปเรียนรู้วิธีใช้ จากคนที่เคยใช้ก่อน ตอนนี้ก็จะ เบาแรงเราลงไปได้เยอะนะครับ ในการ ทำนา เอา เวรกรรมละ เวรกรรมละพี่น้อง สายบิดสายบิดเดี๋ยว ทำสายก่อน โอเค โอเค อืม โอเค ก็จะประมาณนี้ ความจุของถังอยู่ที่ ยี่สิบหก ลิตรนะครับ ยี่สิบหก ลิตร ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ลิตรครับ ความจุของถังอยู่ที่ ยี่สิบหก ลิตร เรามาดูใกล้ๆ ดูลูกสาวผมสั่งดิ ล่อเอาสีเหลืองเลย เอาซะแจ่มใช่ สีเหลืองแจ่มอลาดเลย ก็เป็นมีสปริงหลัง นะครับ อันนี้ขดสปริงเพื่อ ในการเราเอาขึ้นบ่านะ อันนี้คืออะไร สวิตช์ปิดเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะพี่น้อง ก็ใช้ไปก่อน เรายังไม่เคยใช้ ยี่ห้ออะไรเนี่ย นี่ ไบซันนะครับ ยี่ห้อวัวไบซัน ไบซัน ไบซัน บี แซด ก็อึดถึกทนหรือเปล่า อุปกรณ์อยู่ในถังนี้ โอ้ มีตัวกรองด้วย นี่ครับ อุปกรณ์ ทั้งลายเลยเขา เราก็ไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะเนี่ย อืม นี่มีอยู่ในนี้ให้หมดเลย อืม โอเค ไม่รู้ว่าเขาใช้ยังไง ยังไม่รู้ เดี๋ยว ก็เอาไปทดลองประกอบใช้ที่บ้านแล้วกัน เอาไปให้ พระเอกนะครับ คนที่รู้ทำให้ดูด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมรู้นะ ที่สั่งมาเนี่ย ลูกสาวสั่งมาให้ ไม่ใช่ผมสั่งมา โอ้ ตอนแรกตกใจที่เขาสั่งอะไรมาให้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ภาระอันหนักอึ้งเลยเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม